สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับในวันที่ แปด นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นัดมีรถที่กำลังปรับสภาพนะครับเตรียมขึ้นไปรีวิวนะครับหลายคันเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถจับจองมาได้นะครับรถทุกคันเราเช็คสภาพเก็บงานพร้อมใช้นะครับเก็บงานพร้อมใช้สวยๆนะครับใหม่ๆเข้าบ้านนะครับทุกจุดเราเช็คนะครับเก็บรายละเอียดนะครับก็คือจะเก่ามาจากไหนครับต้องใหม่สำหรับคุณแล้วก็สภาพพร้อมใช้นะครับทุกจุดเราทำใหม่นะครับบิ้วใหม่ปั้นใหม่นะครับแบบนี้คือเตรียมรอส่งแล้วครับตัวนี้จะไปที่ <coughs> อำเภอยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด อ่ะส่วนวันนี้นะครับก็ต้องแจ้งข่าวๆนะครับว่าจะมีรถพวก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สามหก เอส พี นะครับแล้วก็จะมี แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เข้ามาเพิ่มนะครับคันนี้นะครับเริ่มต้นจากคันแรกนะครับจะเป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ครับ คันนี้รถสวยนะลูกค้าเป็นรถจดทะเบียนปี หกสิบ ใครที่ติดตามรีวิวนัดนะครับก็สามารถไปเปิดดูคลิป ตัวที่รีวิวไว้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ตัวรถแล้วก็จะได้หางบุกเบิก ทีนี้นัดเอารถคันนี้มาเก็บงานใหม่นะครับมาบิ้วมาทำสีใหม่ อันนี้คือสีเดิมเขานะครับสีเดิมเขาก็เลี่ยมๆอยู่แล้วครับเป็นรถไร่นะครับนาแห้งนะครับตัวนี้ก็ เห็นเจ้าของเขาใช้งานอยู่ประจำนะครับเพราะเป็นรถในเขตอำเภอวังสามหมอ นะครับแล้วก็ เข้าไปดูรถเขาเนี่ยถึง สองถึงสาม รอบนะครับทีแรกว่าจะขายจะขายแต่ราคาคุยกันตกลงกันไม่ได้นะครับพอสุดท้ายนะครับลูกค้าก็เลยเอารถคันนี้นะครับไปตีเทิร์นศูนย์เพื่อเอารถใหม่นะครับเราก็เลยได้รถคันนี้มานะครับ คันนี้นะครับเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับระบบเป็น แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยเป็นรถไร่นาแห้งนะครับเป็นรถบ้านนะครับก็มีทำนานิดหน่อยนะครับแต่เป็นนาแห้งนะครับเรามาเก็บสีใหม่ครับราคาทีเนี้ยเราปั้นเราทำใหม่ก็คือ พวกชุดคานหน้า ตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ยยังไม่ได้ระดับเนี่ยพวกลูกปืนล้อลูกหมากพวกเนี้ย เราต้องเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับถ้ารถมาเก็บสีเราต้องเช็คต้องบิ้วใหม่ทั้งหมดทำใหม่ทั้งหมดนะครับพวกบูชพวกสลักคานนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นครับลูกค้าถ้ารถเช็คทำสีแล้วนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะได้อุปกรณ์ ด้านหน้าแล้วก็ลูกค้าจะเอาเป็นผานพวนก็ได้นะครับเป็นผานพวนก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นผานบุกเบิกเหมือนเดิมก็ได้แต่ทุกอย่างทุกจุดนะครับรถเราเช็คให้หมดไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ของเหลวนะครับ อ่ากรองเครื่องกรองไฮดรอลิกต่างๆนะครับพวกนี้นะครับเช็คระบบไฟระบบไมค์นะครับแล้วก็จะมีแถม ลังเครื่องมือนะครับลังเครื่องมือให้ด้วยนะครับตัวนี้นะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับใครสนใจนะครับยังไม่รู้นะครับว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังเข้ามาติดตามใหม่นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเข้ามานะครับถ้าเข้ามาจากทางศรีธาตุมาจากทางอุดรเนี่ย ให้ขับตรงเข้ามาในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับมาถึง โรงพยาบาลอำเภอวังสามหมอปุ๊บมันจะมีแยกเลี้ยวขึ้นมาทางพังโคนก็เลี้ยวขึ้นมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งครับผมจะอยู่ทางฝั่งทางออกพังโคนนะครับไม่ได้อยู่ฝั่งทางเข้าวังสามหมอนะครับส่วนถ้าลูกค้าทางวาริชทางพังโคนมาก็จะอยู่ปากทางเข้าเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาดูกันได้มาอีกหนึ่งคันครับเมื่อวานรีวิวไปตัวนี้เป็นสามสิบหกคันโค้งนะครับที่กำลังเตรียมขึ้นมาทำสีนะครับคันนี้ก็ต้องเช็คใหม่นะครับ คือ คลัตช์ตัดท่อนจะต้องตัดท่อนคลัตช์นะครับ เช็คเครื่องฟิตเครื่องลูกหมากนะครับซีลล้อนะครับต่างๆตัวนี้จะเช็คให้ใหม่ครับเป็นรถไล่นะครับรถเดิม แห้งสวยเลยนะครับนี่เดิมๆเขานะครับ อันนี้เดิมๆครับสวยๆนะครับ เครื่องเกียร์นะครับคลัตช์ไม่เคยรื้อนะครับไม่เคยตัดท่อนแต่ที่นี้คลัตช์เราจะมาตัดให้แล้วนะครับทีนี้นะครับจะทำใหม่ นะครับคันนี้พอเช็ครวมเช็คอะไรเสร็จแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวคันโค้งนะรวมเช็คบิวพร้อมใช้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ปีห้าสี่ราคาจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเช็คจบเก็บงานทั้งระบบเก็บสวยๆแบบนี้ครับทำสีทำอะไรใหม่นะครับยางเดิมสวยอยู่แล้วครับยางไม่ได้เปลี่ยนนะครับยางไม่ได้เปลี่ยน อันนี้จะเป็นยางของห้าสิบนะครับห้าสิบจะเปลี่ยนยางหน้า นะครับส่วน สามสิบหกก็จะเป็นยางนี้ครับยางสวยอยู่นะครับ อ่ะมาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้นะครับต้องบอก เอฟ ซี เลยว่า รถสภาพสวยเครื่องเกียร์ดีแล้วก็ คันนี้นะจัดยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับยางหลังเดิมครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางหลังก็ใช้ได้อีกประมาณสัก สามปีนะครับยังไม่ต้องได้เปลี่ยนนะครับคันนี้เก็บอะไรไปบ้างนะครับหนึ่งเลยหลักๆก็คือสีนะครับสอง น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ เช็คคานหน้านะครับลูกปืนล้อลูกหมากนะครับ ชุดท้ายนะครับพวกนี้จะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับชุดท้ายจะต้องหมุนปรับตั้งได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เก็บงานเสร็จแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคานะครับฝากระโปรงเขาครับ ฝากระโปรงเขาจะอยู่ที่ราคานะครับ สามแสน บาทถ้วนนะครับ สามแสน บาทถ้วนเราจัดส่งให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับรถที่ปรับสภาพจากณัฐแทรกเตอร์นะครับเราการันตีเรื่องเครื่องยนต์นะครับเราประกันเครื่องยนต์ให้สามเดือนนะครับ หลังการขายนะครับเราประกันเครื่องยนต์ให้สามเดือนหลังการขายแล้วเรามีจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับเราไม่มีการผ่อนการดาวนะครับการผ่อนดาวนะครับถามว่ารถเก่านะครับสามารถไปจัดผ่อนดาวได้ไหมนะครับก็เห็นใจสำหรับคนที่ไม่มีกำลังนะครับหรือไม่มีทรัพย์นะครับบางร้านนะครับบอกว่าผ่อนบอกว่าดาวได้นะครับ ผ่อนดาวได้ฟรีดาวนะครับตรงนี้นะครับลูกค้าต้องทำความเข้าใจนะครับนะจะบอกให้นะครับว่าทำไมถึงต้องทำความเข้าใจกับผ่อนดาวหรือฟรีดาวนะครับถ้าผ่อนดาวผ่านคูโบต้าลิสซิ่งนะครับเราทำคูโบต้าแม็กมันก็ดีนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยอะไรต่างๆมันสามารถซับกับคูโบต้าแม็กแล้วมันผ่อนเป็นรายปีได้ส่วนถ้าผ่อนดาวนะครับต้องถามก่อนว่าผ่อนเป็นรายเดือนหรือเป็นรายปีถ้าผ่อนเป็นรายรายเดือนปุ๊บนะครับมันจะผ่านพวกลิสซิ่งพวกเฮงลิสซิ่งพวกสหพวกอ่า เมืองไทย พวกนี้ดอกเบี้ยมันจะสูงลูกค้า ดอกเบี้ยสูงมากๆ เราผ่อนเป็นเดือนเป็นเดือนเนี่ย ผมแนะนำให้ลูกค้าซื้อรถใหม่ดีกว่า ลูกค้ามาถามหลายท่านหลายเคสแล้วนะครับสำหรับคนที่ อยากได้ผ่อนนะครับ คิดว่าผ่อนแล้วมันจะถูกนะครับ มันไม่ใช่นะครับ อันนี้ทางร้านเราก็เห็นใจแต่ว่าถ้าลูกค้าเอาไปแล้วปุ๊บ เป็นภาระแน่นอนเลยนะครับ ดอกเบี้ย มันวนยึดรถแน่นอนนะครับอ่ะ มาดูอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ อันนี้ถามว่าจัดได้ไหมจัดได้นะครับ นัดมี leasing จัดจัดให้อ่านะครับ อยากผ่อนอยากดาวน์จริงๆนะครับ รถทุกคันจัดได้ แต่ก็ต้องคุยกับ leasing เองนะครับ แล้วก็ต้องไปโอนกรรมสิทธิ์ด้วยนะครับ ต้องไปโอนกรรมสิทธิ์เป็น leasing เขานะครับ มันไม่ใช่รถชื่อของเรานะครับ ตรงนี้อ่ะอันนี้เป็น สามสิบสี่ แรงนะครับ ราคาอยู่ที่รวมปรับสภาพนะ ตัวนี้รวมเช็คเก็บงาน ทำสีแล้วนะครับ ลูกหมากของเหลวเปลี่ยนให้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองแสน บาท เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ช่างสีขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็พวกสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับ เช็คใหม่ทำใหม่นะครับ แผ่นหลังคาใหม่ของเหลวใหม่นะครับ สองแสน นะคันนี้นะครับ สามสี่ศูนย์แปด อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มาอีกนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับลูกค้า เป็น สามสิบเก้า แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ตัวนี้รถเอาไปลากน้ำไปใช้งานอยู่ทุกวันนะฮะ ก็ได้เวลาที่จะรีวิวขายแล้วนะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่น นะครับ นัดให้หางพวน หนึ่งพวงนะครับ เป็นหางพวน สี่ ใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นหางพวนลงกลึงนะครับ เมื่อวานไปทดสอบมานะครับ สายไมค์ขาดนะครับ ช่างน้อยก็ได้เอานี้ดึงไมค์นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสายไมค์ให้ใหม่นะครับ ไอ้สายคันเร่ง สายคันเร่งขาดไม่ใช่สายไมค์ขาด รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ สี่พัน กว่าชั่วโมงนะครับ ลูกค้านะ ก็เป็นรถที่ทำสีเฉยๆนะครับ ก็ระบบต่างๆ ใช้งานได้ปกติ เครื่องก็พอใช้นะครับ เครื่องเนี่ยไม่มีไอนะครับ อ่า ไม่มีไอ สตาร์ทที่แรกก็ จะเคกหน่อยนึงครับ พอร้อนแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เคกก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เคกก็ประมาณว่าพวกหัวฉีดพวกปั๊มพวกนี้เองนะครับ ตัวนี้รถปี ห้าแปด นะครับ เล่มทะเบียนครบ ราคา สองแสนห้าหมื่น นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ นี่ครับ เวลา ทำไมหลายๆท่าน เอฟ ซี ที่ติดตามณัฐแทรกเตอร์นะครับ ทำไมถึงมาสั่งจองรถจากที่นี่นะครับ เพราะหนึ่งในหลายสาเหตุนะครับ ในการทำรถนะครับ เราทำเราเปลี่ยนเช็ค เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ การเช็คนะครับ ร้านเขาบอกว่าอาจจะจะไล่ไล่แห้งไล่เบา ไล่รั่วซึมให้นะครับ แต่ความว่าไล่รั่วซึมนะครับ มันจะไม่จบถ้าคุณไม่เปลี่ยนพวกลูกปืน พวกบ่า พวกบ่าซีลพวกนี้นะครับ ถ้ามันสึก นะครับ เปลี่ยนไปยังไงก็ไม่อยู่นะครับ อันนี้คือทำใหม่นะครับ พวกเฟืองนะครับ รถออกจากร้านทุกคันจะไม่มีเชื่อมนะครับ ไม่มีเชื่อมเฟืองนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ บางที่นะครับ คือลูกค้าบางท่าน ไปดูรถถูก อยากได้รถถูกนะครับ ก็ได้ไปตามถูกครับ เขาก็เชื่อมไปเป็นธรรมดา คันนี้บิวปรับสภาพนะครับ จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท เพราะรถทำเครื่องใหม่นะครับ โครงหลังคาแผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้นะ เหมือนกันนะครับ สองคันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนเหมือนกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังอู่ อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ครับ ใครคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ